สวัสดีครับ ผม นายรณกฤต จักรเงิน ตำแหน่งเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน ทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาตินันทบุรี จังหวัดน่าน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศ สองห้าสามหก จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา หนึ่ง ประกาศนียบัตรวิชาการป่าไม้ จากโรงเรียนป่าไม้แพร่ สอง ปริญญาตรีจิตวิทยาและการแนะแนว สถาบันราชภัฏเชียงราย สาม ปริญญาตรีนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สี่ ปริญญาตรีเกษตรศาสตร์บัณฑิต เอกการจัดการทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ห้า ปริญญาโทเกษตรศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ผลงานโดดเด่น หนึ่ง สำรวจและจัดตั้ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ จังหวัดพะเยา จนได้รับการประกาศจัดตั้งตามกฎหมาย เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สอง สำรวจและจัดตั้ง อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน จังหวัดน่าน พะเยา จนได้รับการประกาศจัดตั้งตามกฎหมาย เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่เคยได้รับ ได้รับรางวัลข้าราชการที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รางวัลผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ระดับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลรองชนะเลิศ โครงการประกวดอุทยานแห่งชาติดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสามารถสอบชิงทุนของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น หน้าที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาตินันทบุรีในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติจะใช้การลาดตระเวนเชิงคุณภาพระบบ Smart Patrol ในด้านวิชาการมีการดำเนินการเก็บข้อมูลในกิจกรรม เอ ซี เอฟ และสนับสนุนการศึกษาวิจัยในพื้นที่ด้านพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติมุ่งเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมและได้รับประโยชน์จากการท่องเที่ยวเกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นรวมทั้งการสร้างเครือข่ายในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติกับทุกภาคส่วนตลอดจนถึงการดำเนินการเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสำหรับการปฏิบัติงานอนุญาตให้บุคคลภายนอกสะท้อนภาพการทำงานในพื้นที่
การศาสนาเท่าที่ ได้ร่วมกิจกรรมร่วมงานกับท่าน รณกฤต หัวหน้าอุทยานแห่งชาตินันทบุรีท่านรณกฤตถือว่า เป็นผู้ที่ยึดมั่น ในหลักของศีลธรรม เป็นผู้ที่ ยึดถือในเรื่องของ คุณธรรมเป็นหลักเป็นที่ตั้งในการทำงาน
ครับผมในฐานะผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ติดกับอุทยานแห่งชาตินันทบุรีเท่าที่ได้สัมผัสได้ร่วมงานด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ การอนุรักษ์ฟื้นฟูหรือแม้แต่ปลูกต้นไม้อะไรต่างๆหัวหน้าเองก็ให้ความสำคัญนะครับ กับทางหมู่บ้านและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม กิจกรรมต่างๆ ในหมู่บ้าน แล้วก็ช่วยกันรับผิดชอบ ในเขตพื้นที่อุทยาน นันทบุรีนะครับจนทำให้หัวหน้ารณกฤตนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับของคนในหมู่บ้านนะครับ
ท่านหัวหน้ารณกฤตจักร์เงิน หัวหน้าอุทยานแห่งชาตินันทบุรีท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่มองการไกลและก็เอาใจใส่งานได้ดีมากๆเราได้คุยกันเรื่องนี้และท่านกำลังเอาสิ่งเหล่านี้มาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีขึ้นกว่าเดิมจากการที่ท่านได้ต้นไม้ได้ปลูกอะไรต่างๆผมว่าท่านไม่ไม่เพราะแค่นั้นการทำงานของท่านได้ดีมากปลูกจิตใจของผู้ร่วมงานด้วยแล้วก็เป็นกันเองกับคณะเราผมว่าคนคนนี้ทำงานได้ได้เยี่ยมยอดในใจของผมนะครับได้ใจมากๆว่าท่านน่าจะเป็นบุคคลที่สำคัญต่อไปในโอกาสต่อไป
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชารวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่สนับสนุน และให้โอกาสในการเสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือกเพชรจรัสแสง บุคคลต้นแบบสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เขา
ปี สองห้าหกสามขอบคุณมากครับ
สูงใหญ่เทียบเทียมพื้นฟ้าพระสุธาที่แสนกว้างไกล สัตว์ป่าน้อยใหญ่ถิ่นที่อยู่อาศัยคือป่า